สวัสดีครับวันเช้านี้นะครับ โอ้ย จะยุ่งๆหน่อยนะครับอันนี้ที่อยู่ที่สุพรรณบุรีนะครับ วันนี้ทำน้ำพริกนะครับแล้วก็จะมาเก็บ มะเขือนะครับไปจิ้มนะครับอันนี้เป็น มะเขือปลูกเองนะครับหลังบ้านนะครับแล้วก็ไม่ได้ ฉีดยานะครับไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับตามสภาพเลยนะครับก็ เดี๋ยวพาพี่ๆน้องๆนะครับไปเก็บมะเขือด้วยกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมะเขือนะครับมะเขือม่วงนะครับ มันก็จะ รกๆหน่อยนะครับเพราะว่าปลูกแบบ ธรรมชาติเลยครับ นี่นะครับ มะเขือนะครับ ตอนนี้จะมีแมงกินนะครับนิดหน่อยนะครับ เพราะว่า ปลูกแบบธรรมชาตินะครับไม่ฉีดยาไม่ฉีดอะไรนะครับ ช่วงนี้ก็จะยุ่งๆนะครับกับการทำกระเจี๊ยบนะครับที่บ้านนะครับก็ จะไม่ค่อยมีเวลาได้ทำคลิปเนาะนะครับส่วนคลิปเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์นี่ก็ต้องรอหลังปีใหม่ก่อนนะครับถึงจะมีโอกาสได้ทำเนาะ นะครับ นี่ก็มาเก็บ ไปจิ้มกันนะครับ น่ากินมาก นะครับ สดๆจากหลังบ้านนะครับ สดๆจากหลังบ้านเลยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับพี่ๆน้องๆเนาะ ที่คอยให้กำลังใจกันมาตลอดนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กันไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนพี่ๆน้องๆคนไหนที่เข้ามาใหม่นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็จะมีแก่บ้างอ่อนบ้างปนๆกันไปนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวจะเก็บไปพอกินนะครับไม่เก็บไปเยอะมาก นี่นะครับ สดสด สดๆจากต้นนะครับ ธรรมชาติ นะครับ นี่เป็นมะเขือม่วงนะครับ พอถ้ามันแก่มันสุกมันก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ นะครับ ก็จะมีแมงกินบ้างนะครับเป็นธรรมดานะครับ นี่ก็จะเป็นลูกฟักทองนะครับนี่ฟักทอง ออกลูกแล้วนะครับนี่ ดกครับ ปลูกเองกินเองนะครับ โอเค ได้ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมนะครับผม น่ากินนะครับ เดี๋ยวจะเอาไปจิ้มน้ำพริกนะครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากครับ พาพี่ๆน้องๆมาเก็บมะเขือเฉยๆนะครับ เพราะไม่ค่อยมีเวลาได้ทำคลิปสักเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวถ้ามีเวลานะครับ ก็จะไปถ่ายเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์นะครับ เหมือนเดิมการซ่อมมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็ช่วงปีใหม่ช่วงอยู่บ้านก็จะเป็นคลิปแนวๆนี้ไปก่อนนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ